สวัสดีตอนเช้าวันพุธนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูม่อมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่สิบแปด เมืองไทยที่รักเหมือนเดิมนะคะ อ้าวเมื่อวานใช่ไหมลูกวันจันทร์ใช่ไหมลูกวันจันทร์เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย ของธงชาติไทยใช่ไหมคะ ธงชาติไทยมีสามสีใช่ไหมลูก หนึ่งสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะและเมื่อวานใช่ไหมลูกคุณครูม่อมสอนเกี่ยวกับการแต่งกายประจำชาติใช่ไหมคะ ก็จะมีชุดอะไรนะลูกชุดไทยจิตรลดาใช่ไหมลูก ชุดไทยประยุกต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ชุดไทยจักรีใช่ไหมลูกเด็กๆก็ได้เรียนรู้เป็นเบื้องต้นแล้วอ่าวันนี้วันพุธนะคะ คุณครูม่อมจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน่วยเมืองไทยที่รักในเนื้อหา คำทักทายและภาษาประจำชาติใช่ไหมคะลูก อ้าวสมมติว่าภาษาอังกฤษ hello คือคำทักทายใช่ไหมคะสวัสดีตอนเช้าอันนี้คือภาษาไทย เจ้าสร้างเห่าเจ้าสร้างเห่าก็คือภาษาจีนใช่ไหมลูกสวัสดี เห็นไหมคะนี้ฮาวภาษาจีนนะคะคุณครูมั่มก็จะมีรูปภาพเกี่ยวกับ สวัสดีวันพุธทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษตอนเช้าเราจะทักทายกันทุกวันใช่ไหมลูกสวัสดีครับสวัสดีค่ะ อันนี้มันเป็นวันพุธใช่ไหมลูกสวัสดีวันพุธขอให้เธอมีความสุขทั้งวันอันนี้ก็คืออวยพรไปเลย Good morning สวัสดีตอนเช้าใช่ไหมคะวันพุธ Wednesday สี สีอะไรลูกสีเขียวใช่ไหมคะ อ้าวเมื่อเด็กๆได้รู้คำทักทายสวัสดีตอนเช้าไปเป็นภาษาไทยและภาษาจีนแล้วคุณครูมั่มก็จะมีคำทักทายในแต่ละภาค ภาคใต้ก็ผรือผรือใช่ไหมคะ ภาคกลางก็คือภาษากลางที่ต้องใช้คำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ผู้ชายก็จะต้องพูดคำว่าครับใช่ไหมลูกคุณครูคุณผู้หญิงก็จะพูดคำว่าค่ะเหมือนที่คุณครูเคยสอนใช่ไหมคะ อ้าวต่อไปภาคต่อไปภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่คุณครูมั่มจะให้เขียนสั้นๆเป็นภาคอีสานนะคะ อ้าวดูนะคะภาคเหนือเขาก็จะทักทายกันว่าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า แบบสวยมากแล้วพูดจาไพเราะใช่ไหมคะ สบายดีถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเราก็สำบายดีสำบายดีก็คือแปลว่าคำว่าสวัสดีนั่นแหละลูก แต่ถ้าเป็นบ้านเราใช่ไหมลูกเราอยู่นางรองเราก็จะมีภาษานางรองใช่ไหมคะ ภาษานางรองที่เด็กๆเคยได้ยินก็จะ รู้แต่ว่าสวัสดีใช่ไหมลูก แต่ว่าถ้าเรามาโรงเรียนเราก็จะพูดบอกว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราใช้ภาษากลางใช่ไหมคะ แต่ภาษาท้องถิ่นนางรองก็จะมีเยอะแยะ ไปไหน แบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆเห็นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่พูด เด็กๆก็จะรู้เลยว่าภาษานางรองจะพูดแบบแบบที่คุณครูมั่มยกตัวอย่างเมื่อกี้คือ ไปไหน กินข้าวยังใช่ไหมคะอ้าวเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำทักทายภาษาไทยแล้ว เด็กๆครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสารเหมือนเดิมหรอกเกี่ยวกับ ความรักความกตัญญู ในหน่วยนี้และในเนื้อหาที่ครูมั่มสอนใช่ไหมลูกเกี่ยวกับการใช้ภาษา ก็คือความรักความกตัญญูต่อภาษาที่เราใช้ใช่ไหมคะ ไม่นำภาษาไปใช้ในทางที่ผิดไปพูดส่อเสียดให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและไม่พึงประสงค์ใช่ไหมคะ แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน อันนี้ก็คือคน ที่ไม่รักภาษาตนเองที่ไม่ ใช้ภาษาให้ถูกต้องเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีความรักความกตัญญูให้ใช่ไหมคะ เหมือนเราอยู่ในเมืองไทยที่รักใช่ไหมลูก ก็จะมีทั้ง การไปเที่ยวด้วยกัน การอยู่ร่วมกันใช่ไหมลูก ใช้เสื้อผ้าภาษา แล้วก็ความหมายของธงชาติที่คุณครูมั่มบอกใช่ไหมลูก ถ้าไม่ให้ความรักความกตัญญูต่อเมืองไทย ประเทศไทยของเรา แล้วถ้าเราไม่รักคนอื่นเขาก็ไม่ใครจะมารักใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือคุณค่าพระวรสารที่ครูมั่มยกตัวอย่างมาให้ดู อ่าวันนี้นะคะ คุณครูมั่มให้ความรู้เกี่ยวกับหน่วยเมืองไทยที่รัก เด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี เดี๋ยวคุณครูมั่มจะมาสอนเนื้อหาต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ